ลูกมะม่วงนี่ เก้าอี้วางไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปปีนต้นไม้ให้มันอันตราย เฮ้ยเบื่อจังอยู่บ้านทั้งวันไม่ได้ออกไปไหนเลยพี่เติ้ลกับพี่นุคุงก็ยังไม่กลับมาอีกอะไปปีกว่าแล้วเนี่ยมันจะไปเยอะไปแยะอะไรขนาดนั้นติดผู้หญิงอะมั้งกับโคงกับข้าวก็ไม่เคยจะซื้อมาให้น้องเลยเอ้ยแต่ช่วงนี้หน้ามะม่วงนี่หว่าเอ้ยอยากกินมะม่วงจังเลยเฮ้ยบ้านเรามีต้นมะม่วงนี่หว่าเออเดี๋ยวไปสอยกินดีกว่าเว้ย มะม่วงอยู่ไหนนะไม่เห็นมีมะม่วงเลยอ่ะนี่มันก็หน้ามะม่วงแล้วเนี่ยต้นมันป่วยปะเนี่ย
ต้นมันป่วยปะเนี่ย
โอ้ไหนลองปีนขึ้นไปดูสิ โอ๊ย มดเฮ้ย ไปอยู่ไกลๆดีกว่า ไม่มีจริงๆด้วยไปดูต้นนู้นดิเฮ้ยรังมดเฮ้ยมด โอ้เราเคยโดนมดกัดมาแล้วนี่เฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่อยู่ใกล้ดีกว่าโอ้ม่วงมะม่วงอันนี้ใช่ต้นมะม่วงหรือเปล่านะเหมือนมันกำลังออกดอกเลยอะไม่น่าใช่หรอกต้นเนี้ยไม่น่าใช่ต้นมะม่วงเอ้ยไม่มีเลยนี่ใช่หน้ามะม่วงปะเนี่ยหรือว่าโลกเรามันกำลังจะเปลี่ยนไปเสียอารมณ์ว่ะนั่งเล่นก็ได้ โอ้ยร้อนเบื่อก็เบื่อโอ้ยตายมีอะไรกินบ้างเนี่ย เฮ้ยลูกมะม่วงนี่ตรงนี้ก็ปีนกำแพงได้เลยนี่นา เฮ้ยปีนกำแพงได้เลยไม่ต้องไปปีนต้นมะม่วงให้อันตรายด้วย หาไม้ดีกว่า ไม้ เฮ้ยนี่ไงไม้ เก้าอี้วางไว้อย่างนี้ไม่ต้องไปปีนต้นไม้ให้มันอันตราย หมดไก่ฉันจะกินมะม่วง เฮ้ยได้แล้วมะม่วงได้กินมะม่วงแล้วเย้ เอ๊ะเสียงอะไรอะ งู งู เฮ้ยงู โอ้ยไม้ทิ่มตูดโอ้ พี่เต้ยไปดูคงช่วยด้วย